เซตนี้เป็นระฆัง White Metal นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเซตที่เราไปคัดมาเดินทางไปคัดมาจากเมือง จากทาเมลกาฐมาณฑุประเทศเนปาลเลยนะคะ ก็เป็นงาน White Metal นะคะก็คือ ตัวระฆังก็จะเป็นทั้ง Gold และ Silver ออกมาสวยงาม ก็ต้องบอกเลยนะคะว่างานสวยจริงๆนะคะ เพราะว่าลวดลายงานนี่คือมีความชัดเจน ตอกงานรายได้ชัดเจนนะคะ งานของระฆังหรือวัชระนะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวเนื้องานนะคะ แล้วก็ลวดลายของการตอกงาน ความชัดเจนของงานนะคะ การเก็บรายละเอียดของงานที่มีความประณีตแล้วก็ความละเอียด แล้วนอกจากนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันสำหรับใบนี้เป็นอย่างไร เสียงเป็นไงบ้างคะ เสียงใสกังวาน เอกลักษณ์ของงาน เอกลักษณ์ของตัวระฆังเลยนะคะ เขาจะใช้สัตตโลหะในการหล่อหลอมเพื่อให้ขึ้นรูปเป็นเสียงที่ดังกังวานออกมานะคะ ก็เป็นงานเฉพาะเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ขึ้นชื่อมากๆก็คือของทางเนปาลเลยค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่เราเดินทางไปคัดงานมาจนกระทั่งได้งานที่ถูกใจเราก็ให้ ทางเนปาลส่งมานะคะ โอเค มาพร้อมกับเซตนี้ค่ะ นี่ <laughs> เป็นดอเจหรือว่าเรียกว่าวัชระนะคะ เป็นวัชระที่อยู่ในรูปเซตของเขาเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเซตวัชระของกับระฆังนี้นะคะ เป็นงาน9แฉก ซึ่งงาน9แฉกก็จะมีราคามากกว่า5แฉกนะคะ ก็จะมีความหมายที่ดีลึกซึ้งความหมายที่ดีงามนะคะ แล้วก็รวมถึงรูปลักษณ์รูปทรงก็สวยงามด้วยนะคะ เป็น white metal เหมือนกัน ที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะมีพู่มงคลฉับพลันรังสีนะคะ ก็เราจะมอบไปให้ด้วย เราก็อยากจะให้มีแบบพู่สวยๆนะคะ ไว้ติดห้อยไว้ แต่เดี๋ยวเห็นตรงนี้นะคะ มารีวิวค่ะ <laughs> นี่คือปลอกหุ้ม ก็ถ้าที่ไปเนปาลจะมีพบมากเลยเวลาไปงานพิธีนะคะ ตามอารามต่างๆนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ เขาก็จะมีเซตระฆังในเครื่องพิธีวางไว้ในโต๊ะบัลลังก์นะคะ ของทางครูหรือปัทมาจารย์ที่ทำพิธี ก็จะมีเซตที่ตั้งไว้ก็คือจะเป็น ปลอกหุ้มนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับใส่ระฆังนะคะ ก็มีหลายแบบมาก แต่ว่าวันนี้จะมา present แบบนี้ แบบนี้ก็จะดีตรงที่ว่ารูปทรงเขาตัดเย็บมาให้เข้ารูปเป็นรูประฆังเลยนะคะ มันจะมีแบบก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ต้องมา ต้องมาคลี่ออกมา แล้วก็ทำให้ได้รูปทรง แต่นี้ก็เรียกว่าได้รูปทรงเลย ก็โอเค ก็สามารถใส่ในขนาดไซส์ 8 นิ้วนี้ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเอาตัวสาธิตดีกว่า นี่ค่ะ เซตระฆังใบนี้ เราก็ใส่เพื่อปกป้องงานระฆังของเรานะคะ เซตงานของเราทั้งระฆังแล้วก็วัชระนะคะ ปกป้องให้เหมือนเราใส่อยู่ใน cover นะคะ ที่สวยงามด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะ จริงๆแล้วตอนที่นำเข้ามาจะมีทั้งน้ำเงินเหลือง เหลืองนี่ออกทองเลย แล้วก็แดง แล้วก็ น้ำเงินเหลืองแดง3สีเนี่ยแหละค่ะ โอเค แล้วก็นี่ค่ะที่ใส่วัชระ วัชระกับระฆังต้องคู่กันนะคะ เปรียบเสมือนเพศบุรุษเพศกับสตรีเพศ ปัญญากับ เมตตา ต้องอยู่คู่กัน โอเคค่ะ ก็จะเป็นเซตที่ใส่แบบนี้นะคะ สมมุติว่าใส่ได้แล้วละกันนะคะ ก็จะใส่ออกมาก็จะเป็นเซตออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวจะคลิปยาวนะคะ ก็ โอเค วันนี้มารีวิวนะคะ ให้ชมกัน สำหรับเซตระฆังนี้นะคะ ท่านใดสนใจเราจะมอบพู่มงคลนี้ไปให้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับปลอกหุ้มนี้ก็จะเป็น optional นะคะ ซื้อตั้ง <laughs> มารีวิวมา present นะคะ ให้เห็นความหลากหลายของชิ้นงาน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ